สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพค่ะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่ทั้งสองสำรับเลยนะคะ ไพ่ทาโร่ ไพ่โชคดีมีสุข คุณนำไปปรับใช้กันได้ มีคำแนะนำจากลูกเต๋าออราเคิลค่ะ สำหรับสีมงคล อังคารนี้นะคะ ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักค่ะ ใช้สีแดงยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ ต้องการเสริมดวงเรื่องการงานนะคะ ใช้สีดำค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันศุกร์ ใช้สีม่วงได้ด้วย ยกเว้นคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เรื่องของการเงินโชคลาภต่างๆ ใช้สีส้มนะคะ อังคารนี้หลีกเลี่ยงเหลืองกับขาวค่ะ เป็นการเปิดไพ่โดยรวมค่ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว ขอให้ดูกันเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ สี่เก้าค่ะ สี่ศูนย์ และหกสี่ค่ะ เลขเจ็ดค่ะ เจ็ดดาบ ราชินีไม้นะคะ เลขเจ็ดจากเจ็ดไม้ค่ะ การงานสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ถือว่าผลงานดีนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์นะคะ ส่งเสริมนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ อันนี้มันเป็นภาพของคนที่นะติดยศใหม่นะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะนะมีการงานมีความก้าวหน้านะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือความรับผิดชอบนะคะ ความรับผิดชอบของคุณจะมากขึ้นตามไปด้วยนะคะ แต่ด้วยตามหน้าไพ่นี้ต้องบอกว่าโชคดีมีสุขบอกว่าผลงานของคุณโดดเด่นมากๆนะคะ เป็นที่น่าจับตา ดังนั้นสิ่งที่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ยากค่ะนะคือในเรื่องของการที่อาจจะมีคนอิจฉาริษยานะคะ มีคนพยายามที่จะเลื่อยขาเก้าอี้คุณนะอาจจะต้องระมัดระวังหรือคนที่มุ่งจะหาผลประโยชน์นะคะ จากความก้าวหน้าของคุณจากผลงานของคุณ ก็ความโดดเด่นของเราก็ต้องระมัดระวังคนใกล้ตัวด้วยนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะ ก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของเราแหละ เรื่องของการเงินนะคะนะไพ่ทั้งสองสำรับบ่งบอกถึงความสำเร็จของงานค่ะ เพราะฉะนั้นเงินของคุณจะมาจากความสำเร็จของงานนะคะ ผู้หญิงวันอาทิตย์นะคะ ผลงานคุณจะโดดเด่น เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยนะเรียกว่าจะคล่องตัวแล้วก็นะโดดเด่นนะได้เงินจากความสามารถของคุณจากความโดดเด่นของคุณนะคะ ความมีเสน่ห์ความเป็นคนเก่งนะคะ จะเรียกว่าจะทำเงินได้เยอะนะคะนะส่วนผู้ชายวันอาทิตย์เองนะคะ การไปติดต่อประสานเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยต้องติดต่อกับผู้หญิงนะคะ ทุกอย่างจึงจะราบรื่นและได้รับความช่วยเหลือดีค่ะ ความรักค่ะ ความรักนี่เหนื่อยเลยนะคะนะได้ไพ่ที่ออกมาในทิศทางที่เหนื่อยแล้วก็เจออุปสรรคนะคะ ทั้งสองสำรับเลยคนโสดนะคะนะพยายามอยู่แบบโสดๆไปก่อน คือบางทีชีวิตเราเรื่องอื่นๆมันเหนื่อยแล้วอะค่ะนะเพราะฉะนั้นเรื่องความรักเนี่ยมันไม่มันไม่ทำให้เราสบายใจขึ้น ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น มีแต่ทำให้เราเหนื่อยมากขึ้น คนที่จะเข้ามาหาคุณในวันนี้ล้วนแล้วแต่ทำให้เราเอ่อเป็นภาระนะคะไม่ได้มาทำให้ทุกอย่างมันเบาขึ้นนะเนาะมันมันหนักขึ้นกว่าเดิมนะคะอ่ะโอเคก็อยู่เป็นโสดกันไปก่อนนะคะแก้ รับมือกับสถานการณ์อื่นๆมันมันเหนื่อยแล้วนะความรักคนมีแฟนมีคู่ก็เหนื่อยเช่นเดียวกันนะคะนะแต่ว่าก็ยังอยู่ข้างๆกันนะคะเรียกได้ว่ามันมีปัญหามันมีอุปสรรคก็จริงนะแต่ว่านะเราเองเราก็ใช้พลังของเราเต็มที่ในการประคับประคองความสัมพันธ์แฟนเราก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณกับแฟนคุณได้ร่วมทุกข์มากกว่าที่จะร่วมสุขนะคะก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะแก้ไขปัญหากันไปเนาะนะแต่ว่าความสัมพันธ์ก็ยังไปได้อยู่นะเพียงแต่ว่ามันมันก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหานะคะ สุขภาพนะคะวันนี้มีเกณฑ์เจ็บป่วยค่ะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ บางท่านอาจจะเข้าโรงพยาบาลล้มหมอนนอนเสื่อนะคะนะต้องรักษาตัวนะคะอาจจะจากการที่เราไม่ได้มีวินัยนะในการใช้ชีวิตหรือว่าเราไม่ได้ดูแลตัวเองมาที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะประมาทนะคะวันนี้มีเกณฑ์เจ็บป่วยนะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะวันนี้อาจจะมีบางเรื่องบางสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะเงียบๆนิ่งๆนะคะนะไม่หวือหวานะมันมันดูทรงๆอะค่ะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเน้นในเรื่องของการประคองตัวในหลายๆเรื่องนะคะก็ดูกันตามสถานการณ์เนาะมันไม่หวือหวานะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ห้าสองค่ะ เจ็ดเจ็ด และสองศูนย์ หนึ่งศูนย์ค่ะสิบดาบค่ะ ราชาเหรียญนะคะเลขสองศูนย์จากไพ่ Judgment การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้นะคะงานที่เด่นมากๆคือเด่นในเรื่องของออนไลน์นะคะในเรื่องของออนไลน์การใช้ประโยชน์จากพวกโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะหรือเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นแต่สิ่งที่มันมันดูแต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นดาบสองคมนะคะคุณก็มีโอกาสที่จะเจอปัญหานะคะเจอปัญหา ที่เกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ปัญหาทางออนไลน์พวกนี้หรือปัญหาเกี่ยวกับพวกระบบนะระบบพวก connection ต่างๆระบบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตนะคะอาจจะนะเกิดปัญหาทำให้เครียดทำให้กดดันได้นะคะอาจจะต้องมีแผนสำรองเอาไว้หรือว่าอาจจะต้องมีความพอดีพอดีนะคะลองพิจารณาดูกันละกันค่ะแก้ <coughs> ก็ถือว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปนะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยดีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุนนะตัวคุณเองหยิบจับอะไรก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองนะคะแต่ว่าเอ่อมันต้องแลกมาด้วยการทำงานอย่างหนักอะค่ะนะต้องทำงานเรียกได้ว่าหามรุ่งหามค่ำเพียงแต่ว่าก็ถือว่ามือขึ้นนะนะคะนะหยิบจับอะไรนะค้าขายหรือทำอะไรก็ตามแต่มันได้เงินอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่สบายนะคะต้องทำงานเยอะทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำอย่างที่บอกนะคะ ความรักค่ะ คนโสดวันจันทร์นะคะวันนี้ก็นะมีโอกาสที่ทั้งพลังงานความรักเก่าๆคนเก่านะคะอาจจะมีกลับมาพูดมาคุยกลับมาเคลียร์ปัญหากันนะคะเพียงแต่ว่า บางท่านก็อาจจะเคลียร์แล้วก็แยกย้ายกันไปนะคะโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะมีแนวโน้มว่าอาจจะเจอคนที่ไม่จริงใจบางทีแฟนเก่านะแฟนเก่าทักมาก็อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์นะคะไม่ได้ทักมาเพื่อจะกลับมาขอคืนดีแต่ว่าทักมาเพื่อต้องการหวังผลประโยชน์จากคุณนะคะอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะหรือบางทีอาจจะเจอคนที่เข้ามาแบบมาจีบมาคุยแล้วเราก็รู้สึกเออดีเนาะแต่ว่าก็มีโอกาสเจอคนไม่จริงใจอย่างที่บอกนะคะก็ดูดีๆแล้วกันค่ะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะวันนี้ต้องเน้นในเรื่องของการพูดคุยกันอย่างชัดเจนนะคะอาจจะมีเรื่องเคลียร์ใจกันนะคะหรือมีเรื่องที่จะต้องวางแผนอนาคตร่วมกันซึ่งต้องเน้นในเรื่องของความโปร่งใสนะคะโปร่งใสจริงใจโดยที่ไม่มีอะไรปิดบังกันไม่ว่าคุณหรือแฟนคุณนะคะก็ต้องนะบอกกันตรงๆคุยกันตรงๆว่าอ่ะเปิดใจคุยกันนะเปิดใจเคลียร์กันแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีนะคะ สุขภาพค่ะแข็งแรงค่ะจะมีเจ็บป่วยก็ตามวัยนะคะ เด็กก็ป่วยด้วยโรคเด็กอะเนาะคนแก่ก็ออดออดแอดแอดค่ะ ลูกเต๋าออราเคิลค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าอาจจะมีโชคจากการที่มีคนอื่นนำโชคลาภมาให้เราได้โชคจากคนอื่นนะคะนะมีความสุขจากการที่มีคนเป็นห่วงเป็นใยมีคนเอาใจใส่เรานะคะก็ถือว่าก็น่าจะเป็นสิ่งดีๆที่พอจะมีเข้ามาหลังจากที่บางทีไพ่ก็ออกมาในสถานการณ์ที่จะสร้างปัญหาให้เราเหมือนกันนะคะแต่เรียกได้ว่านะคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์จากเราก็มีคนที่มอบสิ่งดีๆให้เราก็มีเช่นเดียวกันนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ สี่ห้าค่ะ สามหก หกศูนย์ค่ะ หนึ่งศูนย์นะคะสิบถ้วยค่ะ หนึ่งสองจากไพ่แฮงแมนค่ะสองหนึ่งจาก The World นะคะ การงานคนเกิดวันอังคารค่ะโชคดีมีสุขและทาโร่นะคะมาเป็นไพ่ครอบครัวนะคะความสุขข่าวดีนะคะนะข่าวดีในเรื่องของการงานมาจากคนในครอบครัวนำข่าวดีๆมาให้หรือคนในครอบครัวคอยส่งเสริมคอยสนับสนุนหรืออาจจะบ่งบอกถึงตัวคุณเองรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องการงานของเราเนี่ยมันทำให้เราสบายใจนะมันเป็นความมั่นคงมันเป็นความสบายใจของคุณนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานล้วนแล้วแต่ทำให้คุณยิ้มได้ทำให้คุณมีความสุขนะคะ เรื่องของการเงินค่ะ วันนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะนะส่วนเงินที่จะเข้ามาก็ดูนิ่งๆเงียบๆดูติดๆขัดๆนะอาจจะเป็นวันที่นะคุณจะต้องมาวางแผนการเงินใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะประเมินดูซินะรายรับเป็นยังไงรายจ่ายอะไรเป็นยังไงนะคะอาจจะมีรายจ่ายที่มันเป็นภาระผูกพันภาระดอกเบี้ยพวกนี้อาจจะต้องมามาเคลียร์กันใหม่มาวางแผนกันใหม่ให้มันรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่ต้องระวังคือบางทีพอเราเจอสถานการณ์ที่มันติดติดขัดขัดนะคะนะภาระในเรื่องของการเงินเนี่ยมันรัดตัวนะอาจจะทำให้เรานะไปลงทุนในเรื่องที่มันมีความเสี่ยงสูงนะคะเพราะว่าอะไรก็ตามแต่ที่บางทีนะผลตอบแทนที่สูงๆทั้งหลายความเสี่ยงมันสูงตามไปด้วยนะคะมันมีแนวโน้มว่าหนึ่งละอาจจะถูกหลอกนะหรือมีคนไม่จริงใจหรือว่านะไปลงทุนความเสี่ยงสูงๆแล้วมันมีโอกาสเสียเงินมากกว่าที่จะได้เงินนะคะมันก็เลยเหมือนกับอาจจะต้องควบคุมในเรื่องของความอยากได้อยากมีควบคุมความโลภของเราด้วยนะคะอันนี้เป็นคำเตือนจากโชคดีมีสุขนะคะระวังความเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อไปลงทุนอะไรที่มันมีความเสี่ยงสูงนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการพนันอะไรพวกนี้อะไรก็ตามแต่ที่มันมีความเสี่ยงนะเสี่ยงที่คือมันจะได้ผลตอบแทนเยอะแหละแต่ความเสี่ยงที่จะเสียเงินมันก็สูงตามไปด้วยนะคะต้องระวังนะคะนะคนข้างๆก็มีทั้งคนที่ไม่หวังดีด้วยนะคะ เรื่องของความรักค่ะคนโสดนะคะคือจะว่าไปอยู่แบบโสดๆดีที่สุดนะคะนะอยู่แบบโสดๆอยู่ในพื้นที่ที่ที่ทำให้เรามีความสุขอยู่ในสถานการณ์ที่สถานะที่เรามีความสุขถ้าคุณมีคนคุยคุณก็คุยไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปคาดหวังนะอย่าเพิ่งไปคาดหวังถ้าเรามีความสุขกับการคุยกับใครก็คุยแต่อย่าไปคาดหวังเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณคาดหวังนะคะคุณจะผิดหวังค่ะมันเหมือนกับว่า เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราไปเอาความรู้สึกเราไปยึดกับใครเนี่ยนะโอกาสที่จะผิดหวังโอกาสที่จะเสียใจเนี่ยมีสูงมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเราอยู่แบบโสดๆอยู่ในจุดที่ safe ที่สุดของเรา safe safe ความรู้สึกของเรา save หัวใจเราให้ดีนะคะอยู่แบบโสดไปก่อนดีกว่านะคะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่ค่ะนะจริงๆความรักยังดีอยู่นะคะแต่ว่าบางทีปัจจัยภายนอกคือระหว่างคุณสองคนเนี่ยนะไม่มีปัญหานะคะนะความรักยังดียังประคับประคองไปได้ยังวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะมันเป็นความสุขนะแต่ต้องมีการพูดคุยมีการสื่อสารกันนะคะต้องประคับประคองกันให้ดีสิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์คุณเกิดปัญหาคือมันจะเป็นปัจจัยจากภายนอกนะคะคนอื่นคนนอกสถานการณ์ภายนอกนะมันส่งผลกระทบทำให้เรารู้สึกว่าเราผิดหวังเราเสียใจหรือเราเรามีปัญหากับแฟนประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องต้องตระหนักเอาไว้ว่าบางทีเรื่องเรื่องของคนอื่นคำพูดคนอื่นการกระทำคนอื่นนะต้องระวังอย่าให้มันกระทบกับเรานะคะ สุขภาพค่ะอาจจะกินเยอะตามใจปากตามใจตัวเองไม่ค่อยได้ได้เข้มงวดในเรื่องของการกินก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของนะโรคอ้วนนะคะเบาหวานไขมันพวกนี้นะคะก็ระวังด้วยค่ะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะวันนี้ความเชื่อคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะนะคนที่เเชื่อในเรื่องของคนที่เป็นสายมูนะคะไปไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้ขอขอแค่เรามีความเชื่อมีแนวโน้มว่าคุณขอแล้วคุณจะได้นะคะ ส่วนคนอีกกลุ่มนึงก็จะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะขอแค่แค่ <laughs> ขออภัยค่ะขอแค่คุณเชื่อมั่นว่าเมื่อคุณทำสิ่งนี้แล้วผลสำเร็จมันจะมาคุณทำตามที่คุณเชื่อได้เลยนะคะนะเราเชื่อในสิ่งที่เราทำและคุณจะได้นะคะความเชื่อคือสิ่งสำคัญนะคะอย่าท้อนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ หนึ่งศูนย์ค่ะ สี่สาม และสามสามค่ะ ราชินีถ้วยค่ะ เลขสองจากสองเหรียญนะคะหนึ่งศูนย์ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ การงานคนเกิดวันพุธค่ะ การงานวันนี้ถือว่าดีนะคะนะราบรื่นนะคะการบริหารจัดการสิ่งต่างๆนะคะ ตัวคุณเองอาจจะทั้งดูแลงานตัวเองแล้วก็ต้องช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ ข้อดีนะคะ ข้อดีคือคุณรู้อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะนะคะนะค่อนข้างที่จะมีสตินะใช้สติปัญญานะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่มันถูกต้องถือว่าลงตัวมากๆนะอาจจะข้อด้อยหรือข้อเสียก็คือบางทีเราอาจจะมีความอ่อนไหวค่อนข้างที่จะกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของอนาคต หรือบางทีกังวลใจเห็นอกเห็นใจคนอื่น มันก็เลยอาจจะทำให้เราทุกข์ใจหรือไม่สบายใจโดยใช้เหตุหรือเปล่านะคะ ก็อาจจะต้องดึงเอาความเข้มแข็งภายในออกมาหน่อยนะคะ ไม่ต้องอ่อนไหวเยอะนะคะ ในเรื่องการงาน แค่มั่นใจว่าคุณทำในสิ่งที่ดีที่ที่เหมาะแล้วเนี่ยโอเคแล้วนะคะ เรื่องของการเงินค่ะ วันนี้การเงินอาจจะไม่นิ่งสักเท่าไหร่นะคะ ต้องหมุนนะคะ เออ เอาตรงนั้นไปจ่ายตรงนี้ ตรงนี้ไปจ่ายตรงนั้นนะคะ ต้องหมุนพอสมควร แล้วก็บางทีต้องทำงานมือเป็นระวิงเลยทีเดียวนะคะ ทำมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ เพื่อให้ได้เงินเพียงพอ อาจจะเป็นไปได้ว่าที่ผ่านมาเราไม่ค่อยมีวินัยอะเนาะ ข้อดีค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะนะมีโอกาสที่จะมีคนรู้จักมีเพื่อนมี connection นะคะนำโอกาสทางการเงินดีๆมาให้ หรือมีความช่วยเหลือมาให้นะคะนะได้รับของขวัญของฝากของมีค่านะคะ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันทำให้เราผ่านพ้นปัญหาทางการเงินวันนี้ไปได้นะคะ จาก connection ของเราจากเพื่อนจากคนรู้จักนะคะ ความรักค่ะนะโอกาสใหม่ๆมีนะคะ มันเหมือนดวงความรักเราเริ่มเปลี่ยนนะคะนะแต่เพียงแต่ว่าปัญหาน่าจะอยู่ที่ตัวคุณแหละนะเราอาจจะไม่ค่อยกระตือรือร้นสักเท่าไหร่ รู้สึกว่าคือดวงความรักมันเปลี่ยนก็จริงนะแต่ว่าเราเองเราไม่กระตือรือร้นที่จะมีแฟนไงนะเพราะว่าออพอดวงเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยนะคะเราก็ต้องกระฉับกระเฉงมากขึ้นมีชีวิตชีวามากขึ้น อาจจะต้องมีการปรับตัวนะปรับแต่งตัวเองนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อที่จะดูดความรักเข้ามาเพื่อที่จะต้อนรับโอกาสใหม่ๆทางความรักที่เข้ามานะทำเหมือนเดิมไม่ได้นะคะแต่ปัญหาคือคุณอาจจะรู้สึกแบบ เบื่อเซ็งฉันอยากอยู่ของฉันคนเดียวมันอาจจะเป็นความย้อนแย้งหรือเป็นความขัดแย้งในใจนะคะเอออยากมีแฟนก็อยากนะแต่ว่าขี้เกียจก็ขี้เกียจมันก็จะฟีลแบบประมาณเนี้ยนะคะเราอาจจะอยู่เป็นโสดไปก่อนนะคะอยู่ที่อยู่ที่ความต้องการเราด้วยแหละเนาะ ความรักคนมีแฟนมีคู่ค่ะ วันนี้ต้องระวังในเรื่องของความเบื่อหน่ายนะคะมันเหมือนฝ่ายหนึ่งเบื่อขี้เกียจขี้เกียจเจอขี้เกียจคุยนะคะอ่ะแฟนชวนไปกินข้าวข้างนอกแฟนชวนไปเที่ยวแฟนชวนไปเดินช้อปปิ้งขี้เกียจเบื่อฉันเลิกงานฉันเหนื่อยฉันอยากกลับไปอยู่คนเดียวเนี่ยอาจอาจจะเป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังว่าบางทีจากที่เคยรักกันอยู่ดีๆนะความรักจะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆหรือเปล่าเพราะว่าความเบื่อหน่ายความขี้เกียจนะคะนำแรงกระตุ้นที่จะไปเจอกันแรงกระตุ้นที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์หรือทำกิจกรรมร่วมกันนะมันน้อยนะคะอาจจะต้องพิจารณาดูนะคะถือว่าเป็นคำเตือนกันแล้วกันนะคะวันนี้ เรื่องของสุขภาพนะคะอาจจะมีปัญหาพักผ่อนน้อยนอนไม่หลับนะคะด้วยความกังวลใจด้วยความเครียดนะคะซึ่งอาจจะความเครียดแตกต่างกันไปในคนเกิดวันพุธแต่ละท่านนะคะแต่ว่ามันจะส่งผลต่อสุขภาพได้ได้ได้มากเลยทีเดียวนะคะเอาเป็นว่านะกลางคืนก็นอนให้หลับแล้วกันคิดคิดให้น้อยๆหน่อยนะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันพุธค่ะวันนี้คุณอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของความที่นะบางทีอาจจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่นะคะไม่มั่นใจว่าเอ๊ะนะศักยภาพของเรานะคะเพียงพอที่จัดการสถานการณ์ต่างๆไหมนะคะอาจจะมีความไม่สบายใจหรือว่ารู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะมีเอ่อคนอื่นเขาไม่ยอมรับความเป็นตัวเราไม่ยอมรับไม่เห็นความสำคัญของเราหรือเปล่านะคะอาจจะทำให้มีท้อใจเล็กๆนะคะนะยังไงให้กำลังใจตัวเองนะคะนะแค่วางเป้าหมายของเราให้ชัดเจนแล้วมุ่งไปสู่ตรงนั้นคนอื่นจะเห็นค่าของเราไหมจะเห็น ความหมายของเราที่สิ่งที่เราทำหรือเปล่าจะยอมรับหรือเปล่าช่างเขานะคะไม่ต้องสนใจนะแค่มุ่งไปที่เป้าหมายของเราแล้วก็นะทำเต็มกำลังความสามารถพอแล้วนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ หนึ่งแปดนะคะ แปดศูนย์ค่ะ หนึ่งสอง เลขเก้าค่ะเก้าถ้วย หนึ่งห้านะคะ The Devil ค่ะ หนึ่งศูนย์ค่ะไพ่สิบไม้ การงานสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้ก็ถือว่านะทำงานอย่างสบายอกสบายใจนะคะตัวคุณอาจจะเรียกได้ว่าเน้นในเรื่องของความสบายใจสบายกายมากกว่างานเร่งงานด่วนน่าจะไม่มีนะคะเพื่อนร่วมงานผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงส่งเสริมสนับสนุนนะเรียกว่าเราจะขี้เกียจหน่อยก็ไม่มีใครว่าอะไรอะค่ะ <laughs> ทุกอย่างก็ยังไปได้เรื่อยๆนะคะเพราะว่าแบ็คดีเนาะนะวันนี้อาจจะเป็นวันที่จะต้องเน้นในเรื่องของความรู้อาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการใช้พลังกายนะคะจะใช้ในเรื่องของความรู้หรืออาจจะเป็นวันที่เราจะต้องนะพยายามศึกษาหาความรู้หรือค้นคว้าข้อมูลหรือว่านะขอคำแนะนำนะคะจากคนที่นะมีความรู้มากกว่าเชี่ยวชาญมากกว่านะคะอาจจะต้องเน้นในเรื่องนี้ด้วยนะคะนะมันจึงจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมันดีและมันดีขึ้นนะคะ เรื่องของการเงินค่ะนะจริงๆคุณเองวันนี้ต้องบอกว่าหาเก่งแล้วก็ใช้เก่งด้วยนะคะนะมีแนวโน้มว่าหาเงินได้เยอะแล้วก็ใช้ออกไปเยอะเช่นเดียวกันนะคะเปย์ตัวเองค่ะอยากเที่ยวฉันเที่ยวนะคะวันนี้อาจจะมีเงินในค่าใช้จ่ายมากหน่อยในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะทั้งทั้งดูแลตัวเองด้วยทั้งบางทีก็นะพาที่บ้านเที่ยวครอบครัวเที่ยวประมาณนี้เนาะนะรวมถึงบางทีอาจจะเรียกได้ว่าเปย์ตัวเองหนักหน่อยแล้วหักห้ามใจไม่ค่อยได้นะคะนะค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนี่ยมาเต็มค่ะวันนี้แต่ว่าเราก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นความอยากอะค่ะนะอยากใช้เงินนะอยากใช้อยากจ่ายอยากได้อยากซื้อนะคะอาจจะต้องควบคุมตรงนี้มากหน่อยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วนะต้องบอกว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะพลังในการหาเงินก็เยอะอะค่ะหาเก่งอยู่เนาะ แต่ว่าหาได้ก็ก็ก็เปย์ตัวเองนะ ความรักค่ะคนโสดนะคะก็ โอกาสในการที่จะมีใครสักคนเข้ามาก็มีเหมือนกันนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่ามันมันเหมือนกับว่าภาระด้านอื่นมันเหนื่อยคุณต้องเสียสละบางสิ่งบางอย่างเพื่อความรักนะคะเช่นนะบางท่านนะอาจจะถ้าอยากจะมีความรักหนึ่งเราต้องทำงานน้อยลงนะคะดูแลที่บ้านน้อยลงนะคะดูแลพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเวลาอาจจะต้องดูแลน้อยลงลดภาระด้านอื่นๆมันต้องมีการเสียสละบางอย่างเพื่อที่จะตอบรับความรักที่จะเข้ามานะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะก็ต้องมีเรื่องของการเสียสละเช่นเดียวกันนะคะคุณเสียสละบางสิ่งบางอย่างเพื่อแฟนเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์แฟนเสียสละเพื่อคุณอาจจะเป็นเสียสละในลักษณะที่ว่านะบางทีต่างคนต่างงานเยอะนะคะการจะมาเจอการจะมาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะอาจจะต้องทำงานน้อยลงไหมนะคะพอทำงานน้อยลงอ่ะเงินได้น้อยลงหรือเปล่าเนี่ยมันต้องมีการเสียสละบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันดีขึ้นนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะวันนี้ดวงสุขภาพเรียกว่าดวงแข็งนะคะนะไม่ว่าใครจะเป็นอะไรสถานการณ์ภายนอกจะไม่เอื้ออะไรก็ตามแต่นะคะไม่มีอะไรทำอันตรายคุณได้นะคะแต่ว่ามันก็มีจุดอ่อนเหมือนกันนะคะนะจากท่าทางจากกิจกรรมของคุณค่ะปวดหลังปวดเข่านะคะคือจุดอ่อน ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะนะวันนี้อาจจะต้องใช้ความอดทนเยอะหน่อยนะคะเป้าหมายของคุณต้องมองไปที่เป้าหมายระยะยาวนะคะนะไม่ว่าวันนี้เราจะทำอะไรนะการคาดหวังผลลัพธ์ของมันเนี่ยไม่สามารถที่จะคาดหวังได้วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนะคะนะต้องยาวกว่านั้นเหมือนเวลาที่เราหยอดกระปุกออมสินไม่ได้หมายความว่าเราหยอดวันนี้นะคะวันสองวันมันจะเต็มไม่ใช่นะคะต้องใช้ความอดทนต้องค่อยๆเก็บออมค่อยๆสะสมไปนะคะ ต้องอดทนค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ สี่สองค่ะ หกแปด เจ็ดสาม เลขแปดนะคะไพ่สเตรนค่ะ เด็กถือดาบ เลขสี่จาก The Emperor การงานสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะวันนี้การงานก็ถือว่านะทำงานอย่างสบายอกสบายใจแต่ถ้าถ้าในเรื่องของของทางกายอะนะคะต้องเหนื่อยนะคะต้องเหนื่อยต้องลุยต้องวิ่งเต้นอาจจะทั้งใช้เรียกว่าพลังสมองด้วยนะคะพลังกายด้วยนะแล้วตัวคุณเองการแต่คุณเองคุณบริหารจัดการได้เก่งมากๆนะคะจุดเด่นของคุณคือนะไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากอะไรก็ตามแต่ที่เข้ามานะคะนะความสามารถในการพลิกแพลงความสามารถในการรับมือหรือการแก้ปัญหาเนี่ยดีสุดๆเลยนะคะความความเก่งแบบมามามาสุดๆเลยสำหรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงวันศุกร์นะคะนะแต่ถ้าเป็นผู้ชายวันศุกร์เองนะคะอาจจะต้องยอมให้ผู้หญิงนำนะคะนะจะมีคุณจะเจอผู้หญิงที่เก่งมากๆนะคะแล้วจริงๆคุณสู้เขาไม่ได้คุณแค่ยอมเขาแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันดีเองนะคะนะแต่ว่าก็ถือเป็นอีกวันที่ทำงานอย่างมีความสุขแรงสนับสนุนจากคนรอบข้างนะคะคนที่จะมาขัดขวางคุณไม่มีนะคะมีแต่คนที่มาคอยส่งเสริมสนับสนุนให้กำลังใจนะ เรื่องของการเงินค่ะ การเงินรายจ่ายเยอะไปหน่อยนะคะนะรายรับเองก็อาจจะมาแบบตะกุกตะกักมาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ ไม่ได้ดั่งใจ อาจจะทำให้หงุดหงิดรำคาญใจพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะนะบางท่านมีรายจ่ายเกี่ยวกับลูกหลานยานเอ่อรถลายานพาหนะเกี่ยวกับลูกหลานบริวารนะคะ ไม่อยากจะจ่ายแต่มันจำเป็นจะต้องจ่ายนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ ทั้งสุขภาพตัวคนตัวคุณเองหรือสุขภาพคนใกล้ชิดนะคะ ก็จะจ่ายออกไปเยอะหน่อย เรื่องความรักค่ะ คนโสดนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายวันศุกร์เนี่ย ต้องบอกว่ามีโอกาสที่คุณจะเจอผู้หญิงที่ที่มีเสน่ห์แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากจีบ คุณอยากคบเป็นแฟน คุณอยากสานสัมพันธ์กับเขานะแต่เพียงแต่ว่าการแสดงออกของคุณคุณอาจจะแสดงออกไม่เก่ง จีบไม่เก่ง แล้วอาจจะทื่อๆไปหน่อยนึงนะคะ ก็อาศัยว่าความเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนั่นแหละความสำเร็จของคุณจะดึงดูดผู้หญิงเข้ามาเองนะคะ แต่ว่าเราก็แสดงออกให้เยอะหน่อยนะไม่ใช่รอผู้หญิงเขาเข้าหานะคะนะแต่มันจะมีแรงดึงดูดระหว่างคุณกับผู้หญิงคนหนึ่งนะสูงมากๆนะ สำหรับผู้หญิงวันศุกร์ มีโอกาสจะเจอผู้ชายที่หน้าที่การงานดีประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนมีชื่อเสียงนะแล้วก็นะอาจจะอาจจะมีคนอื่นๆชอบด้วยนะแต่ว่าถ้าคุณลุยจีบหน่อยแสดงออกหน่อยไปอยู่ใกล้ๆเขานะคะคอยวนเวียนอยู่ใกล้ๆนะเป็นฝ่ายรุกเนี่ยมีโอกาสด้วยนะคะเพราะว่านะทางฝ่ายชายทางผู้ชายเขาก็สนใจคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มีโอกาสเจอคนที่มีแรงดึงดูดระหว่างกันสูงมากและมีโอกาสพัฒนาด้วยนะคะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะคะวันนี้ต้องหาเวลาอยู่ร่วมกันให้มากมันจะทำให้ความสัมพันธ์กระชับแน่นแฟ้นนะคะนะอาจจะต้องทำงานน้อยลงแล้วก็อยู่ด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกันให้มากขึ้นนะคะ สุขภาพสำหรับคนเกิดวันศุกร์ค่ะถือว่าแข็งแรงนะคะคนที่เจ็บป่วยนะคะพบแพทย์อย่างเดียวนะคะอย่าปล่อยให้หายเองค่ะนะตัวคุณคุณต้องเอ่อต้องได้รับการรักษาโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะส่วนคนที่แข็งแรงอยู่แล้วไม่มีปัญหานะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันศุกร์ วันนี้พลังคือสิ่งสำคัญนะคะพลังกายพลังใจนะคะคุณเองคุณต้องชาร์จแบตคุณให้เต็มก่อนที่จะเริ่มวันเพราะว่ามันต้องใช้พลังค่อนข้างเยอะนะคะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ถ้าเรากินให้อิ่มนอนให้หลับนะคะเตรียมความพร้อมของตัวเราเองเนี่ยวันนี้ทั้งวัน คุณก็จะมีพลังงานเหลือเฟือเพียงพอในการที่จะจัดการเรื่องราวต่างๆนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ห้าห้าค่ะ เลขเก้า เจ็ดแปดค่ะ อัศวินไม้ค่ะ เลขห้าจากไพ่ห้าถ้วย เลขเก้าจากไพ่เก้าไม้ การงานคนเกิดวันเสาร์นะคะ คือจริงๆวันนี้คุณต้องกระตุ้นตัวเองเพราะว่าถ้าด้วยถ้วยด้วยใจด้วยตัวด้วยร่างกายอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะท้อแท้แล้วก็ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงนะคะแล้วสถานการณ์มันดูแย่ยังไงก็ไม่รู้นะคะมันดูเหมือนไม่ได้ดั่งใจดูเหมือนจะทำอะไรมันก็ติดติดขัดขัดไปหมดเลยนะคะเจอสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะยากลำบากแต่ไพ่ทาโร่ก็แนะนำให้คุณต้องกระตุ้นตัวเองนะคะนะเติมพลังให้ตัวเองนะคะต้องสู้ต้องลุยแล้วก็อย่าอย่าหยุดรออย่ารอโอกาสนะคะคุณต้องออกไปไขว่คว้าต้องไปวิ่งหาโอกาสด้วยตัวเองอาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องวิ่งเต้นนะต้องวิ่งเต้นต้องเดินทางนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะนะจึงจะมีโอกาสที่จะเอาตัวรอดหรือว่า ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันดีขึ้นนะคะ เรื่องของการเงินอาจจะไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะวันนี้ต้องบอกว่าถามว่าอ่ะแล้วมันคล่องตัวไหมมีใช้จ่ายหรือเปล่ามีอยู่แล้วนะคะนะในไม่ว่าจะเป็นเงินที่มาจากการทำงานหรืออะไรก็ตามแต่แต่เพียงแต่ว่าด้วยเป้าหมายของคุณเนี่ยคุณตั้งเป้าหมายที่มันที่มันมันมากหรือว่ามันไกลไปกว่านี้นะคะวันนี้อาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องลงทุนเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของความรู้นะคะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการการลงทุนนะคะนะหรือบางท่านก็อาจจะเออถ้าเราอยากได้เงินที่มากขึ้นเราต้องมีความรู้ที่เพิ่มขึ้นในในเรื่องที่เราทำหรือเปล่านะหรือแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะไม่ได้ผู้ใหญ่จะไม่ได้ช่วยเรื่องเงินนะคะแต่ผู้ใหญ่จะช่วยเรื่องในเรื่องของแนวทางในการหาเงินนะคะนะก็มันจะออกสถานการณ์แบบประมาณนี้เนาะนะยังไงก็อาจจะต้องพอใจกับสิ่งที่เราได้รับวันนี้ก็แล้วกันนะคะมีเยอะใช้เยอะมีน้อยใช้น้อยเนาะ เรื่องของความรักค่ะคนโสดนะคะอยู่กับงานอยู่กับครอบครัวดีที่สุดนะคะเพราะว่าในเรื่องของความรักมันไม่เด่นเรายังไม่เจอคนที่เราถูกใจยังไม่เจอคนที่ใช่นะคะคนที่เราชอบเขายังไม่ชอบเราเขายังไม่ได้เปิดใจรับเรานะแล้วคนโสดวันเสาร์หลายๆท่านก็ยังเหนื่อยกับความรักครั้งเก่านะคะยังยังรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากที่จะมีรักครั้งใหม่สักเท่าไหร่นะคะระแวงค่อนข้างเยอะเราก็อยู่แบบโสดๆไปก่อนก็แล้วกันเนาะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะคะ วันนี้อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดแล้วก็รู้สึกว่าไม่สบายใจแต่ทำอะไรมากไม่ได้นอกจากอดทนอดทนเพื่ออะไรอดทนเพื่อครอบครัวเพื่อให้ความรักยังดีอยู่เพื่อให้เรายังรู้สึกเหมือนกับว่ายิ่งคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวนะคะนะมีลูกมีเต้าแล้วนะก็ถือว่า ยังโอเคนะคะก็นะใช้เอ่อก็เรียกว่าต้องพยายามประคับประคองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ สุขภาพค่ะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ สุขภาพวันนี้ต้องระวังในเรื่องของการดื่มนะคะนะการกินการดื่มอะไรก็ตามแต่ที่มันส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะอาจจะต้องน้อยๆหน่อยนะบางท่านก็ไปปาร์ตี้นะคะนะออกงานเข้าสังคมนะคะอาดื่มจัดนะคะนะกินอะไรที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์ก็ระวังด้วยนะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันเสาร์ค่ะนะจริงๆแล้วอยากให้ลูกเต๋าออราเคิลแนะนำว่าทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้มันไม่ซับซ้อนนะคะมันตรงค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปคิดซับซ้อนหรือไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมายนักนะคะแค่มองอย่างตรงไปตรงมาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปนะคะมันเป็นเรื่องที่จริงๆคุณรับมือได้ง่ายขอแค่เราตั้งสติให้ดีก็พอแล้วนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ไม่เจอเรื่องยากค่ะเรื่องง่ายๆทั้งนั้นเราอย่าไปคิดซับซ้อนก็พอ ดวงประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ